สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อทีมนะคะ งานด่วนงานเร่งงานทันใจนะคะ มาจากทีมงานของ Progression Soccer Academy นั่นเองนะคะ สีวันนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงลายเสื้อด้วยเป็นลายใหม่ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลายนี้นะคะสำหรับใครที่ อยากเห็นแบบกราฟิกนะคะ ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะคะ เว็บไซต์สนามศุภนะคะ แล้วก็มาเทียบกับงานจริงที่ Progression นะคะ ถ่ายรูปวันนี้นะคะ งานจริงก็สวยมากนะคะ กราฟิกคมชัดทั้งตัวเลย ที่สำคัญงานสีนะคะ ที่ลูกค้าเลือกมานะคะ ให้ดูแบบเต็มๆนะคะ งานสีวันนี้คืองานเสื้อสีแดงนะคะ สีแดงครึ่งหนึ่ง สีขาวครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เล่นโทนลวดลายกราฟิกด้วยสีเทานะคะ เห็นไกลๆก็เด่นมาก เห็นใกล้ๆก็สวยมากนะคะ งานเสื้อนะคะ วันนี้เป็นจริงๆก็คือเป็นเสื้อฟุตบอล เป็นฟุตบอล เสื้อฟุตบอล เสื้อทีมเด็ก เสื้อฟุตบอลเด็กนะคะ แล้วก็เบอร์ค่ะ สามารถใส่ได้นะคะ ใส่ชื่อเบอร์ เออ ไม่ใช่ใส่ชื่อเบอร์ ใส่ชื่อ ใส่เบอร์ ใส่สปอนเซอร์ ใส่ข้อความนะคะ ใส่ได้ทั้งหมดเลย อยู่ที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ว่าอยากดีไซน์แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกราฟิกใกล้ๆนะคะ งานจริงสวยมากมากๆเลยค่ะ งานเสื้อนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นงานคอกลมนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ โลโก้ของ Progression นะคะ Progression Soccer Academy นะคะ อยู่ที่ อ๋อ แล้วก็เป็นรูปมังกรด้วย อ่า เป็นรูปมังกรโลโก้เขานะคะ อยู่ที่หน้าอกด้าน ด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะ แล้วก็ลวดลายวันนี้ก็เลยจะเป็นลายคล้ายๆจะจีนๆหน่อยนะคะ มีลายขีดๆลายเส้นลายกราฟิกนะคะ ทั้งตัวที่เห็นตอนนี้นะคะคมชัดทั้งตัวเลย ในกล้องเห็นแบบไหนนะคะ งานจริงคมชัดแบบนั้นเลยค่ะ เด่นมากค่ะ ลายเสื้อนะคะ สวยมาก ไว้น้องๆนะคะ ได้ใส่ ใส่เสื้อรวมทีมเวลาฝาก ฝากโค้ชนะคะ ช่วยถ่ายภาพมาฝากทางร้านบ้างนะคะ จะขอเก็บเป็น เป็นภาพรีวิวนั่นเองนะคะ เพราะว่างานเสื้อจริงสวยมากนะคะ ลายนี้เป็นลายใหม่ที่เราทำขึ้นมานะคะ แล้วก็พอลูกค้าสั่งเข้ามาเราก็ผลิตให้เลยค่ะ ก็จะผลิตได้เร็วขึ้นนะคะ แค่ลูกค้าใส่สปอนเซอร์ ใส่เบอร์ ใส่ชื่อ ใส่ข้อความเพิ่มเติม งานก็จบเลย เพราะว่าเราออกแบบให้เสร็จไว้หมดแล้วนะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกสีนั่นเองค่ะ แขนเสื้อที่เห็นนะคะ ก็สามารถดีไซน์ได้ค่ะ อย่างฝั่งหนึ่งเป็นแขนสีแดง ฝั่งหนึ่งเป็นแขนสีขาว ตัดขอบด้วยสีตรงข้ามกันก็ทำได้ค่ะ คุมโทนมากนะคะ แล้วก็เบอร์ค่ะ เบอร์วันนี้ก็จะเป็นเบอร์สีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีขาวนั่นเองค่ะ เบอร์หกก็สวยค่ะ เบอร์เก้าก็สวยด้านหน้าด้านหลังที่เห็นนะคะ เป็นลายกราฟิกเดียวกันเลย นี่ค่ะ ให้ดูแบบ คู่กันไปนะคะ ลายกราฟิกที่เห็นนะคะ สวยทั้งสองสีเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบงานโทนจีนๆนะคะ คล้ายๆกับเสื้อจีนนิดนึงนะคะ เท่ๆนะคะ ลองดูทีมนี้ได้เลยค่ะ งานจริงสวยมากแล้วก็เท่มากนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง pattern เดียวกันค่ะ กราฟิกเหมือนกันนะคะ สวยมากๆเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมงาน Soccer Academy นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปตีไปเตรียม <laughs> ขอตัวไปเตรียมแพ็คเพื่อจัดส่งกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ